อยู่กับแม่
อยู่กับแฟน ที่แฟนไปไหนไม่ทราบ
สองคนนี่เหรอ
กับลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้มันอยู่กับลูกมันวันนี้ไม่ได้มา อยู่กับลูกมัน
แล้วจะกลับบ้านเมื่อไหร่
เห็นก็ว่าน้ำยังไม่เข้าที่บ้านดีไม่มีน้ำตรงบ้านตกตกมาเลยไม่มี
ประปายังไม่
ประปายังไม่ได้เข้า
อ๋อถ้าประปาเข้าเราก็ได้เข้าไปทำ
ถ้ามานั่นแหละไอ้ลูกสะใภ้จ้างคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขา ไปไม่ทำอะไรแล้วไปถึงก็นอน
ไม่ไหว
ทำไม่ไหวไปทำไม่ได้ เหนื่อย ทำไม่ได้นั่นแหละจะการได้ลูกสะใภ้จะหมดเลย
เป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้าขอบคุณมาก
พี่ครับมอบให้ก่อนเลยครับพี่
ครับ
มอบให้ก่อนเลยครับ
อ๋อ
มอบให้ก่อน
ก็คือทางนี้ก็จะดูนะครับก็ ขอมอบก่อนเอ๊ะตรงนี้เรามี จะได้ถุงยางชีพ
ไม่ได้
ถุงยังชีพเป็นของกาชาดแล้วของจังหวัดได้ค่ะของกาชาดได้
อ๋อเราส่วนของจังหวัดใช่ไหมครับ
อ๋อเขามาให้แล้ว
เดี๋ยวทางพมจัดเตรียมไว้ให้แต่ละครอบครัวที่เดินทางกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
เตรียมแล้วค่ะ
โอเค
ได้กาชาดมาแล้วเมื่อเช้า
ตรงนี้แต่น้ำประปาเอาคิดว่าจะกลับไปบ้านแล้ว
อยู่ตรงไหนคะยาย
อยู่ลังพิจารลำไอ้ลาดที่หนึ่ง
อ๋อสำโรงเหรอ
ท่วมมากเลยลาดที่หนึ่ง ท่วมมากเลย
รายนี้นะ จะต้องใช้
นอนไม่ค่อยหลับ
ช่วยหายใจ
ตาบวมนอนไม่หลับ
อยู่ที่นี่นอนไม่หลับอยู่บ้านหลับไหมฮะ
มันก็ไม่ค่อยหลับแล้วแหละ ไม่ค่อยหลับเพราะว่าเป็นโรคประจำตัวเบาหวาน
เจ้าที่พม
เบาหวานความดันหัวใจครบเลย
โอเคเดี๋ยวผมมอบให้ แม่ไว้2,000 บาทนะครับ ไว้
ที่พมก็จะดูพาไปฉีด
แกลองถามแกเข้ามาค่ะ
นะครับก็
ตรงนี้จะมี2เคสครับพี่
ขอบคุณมากมาก
คุณลุงคะคุณลุงคะ
ผู้ป่วยที่ เป็นผู้ประสบภัยนะฮะจะต้อง
คุณลุงคะ
นะครับมาอยู่ยัง
คุณลุงครับ
ชั่วคราวของ
คุณลุงคะพี่บินมาเยี่ยมค่ะ
มหาลัยราชภัฏ นะฮะ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับ
หนาวอ่ะลุงหนาวไหม
มอบความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ นะผู้ป่วยแล้วก็ผู้พักพิงนะ
เอานั่นคือมัน
มีเจ้าหน้าที่
นอนเลยนอนเลยปล่อยนอนแล้วนอนเลยครับปล่อยนอนเลย
นั่งไม่ไหวนั่งไม่ไหว
ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้นอนให้นอน
นะ คุณยายคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็
นะครับมา
มอบความช่วยเหลือไป 2,000 บาท มอบความช่วยเหลือไป 2,000 บาท
ไม่เป็นไรนะลุงนะ
พี่บินฝั่งนี้นะครับ
ผมบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะ
พี่โทษครับ
ลุงรู้จักไหม บิณฑ์บรรลือฤทธิ์รู้จักไหม
รู้จักไหมครับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์รู้จักไหม
อย่ามัวแต่นอนยิ้มเลยครับ
เฮ้หัวเราะ
ตอบก่อนตอบก่อน
เป็นไงลุง โอเคอันนี้ถือว่าเจ็บใช่ไหม
ป่วยติดเตียงที่อพยพออกมา
มันไม่เจ็บแต่ว่ามัน หัว มันหัว อะไรมันมีเนี่ยมีใจมียาทำให้ดู
มียาทานไหม
มียาไหมมียา อันนี้มีกี่สองรายครับ
เดี๋ยวมีตรงนี้
มีอีกตรงนี้
สองศูนย์
มีอีก
เป็นพวก
12บ้าน
ชราแล้วก็มีอีกสองบ้าน แต่ผู้ป่วยตรงนี้อะไรเนี่ย แต่จะมีคนเนี่ยพอที่เหลือเองได้แต่โรคหัวใจอะไรเนี่ยครับผม
ลุงชื่ออะไรนะ นายจริน โอเคนายจรินนี้ผมเอาเงินมาให้ 2,000 บาทนะ
อันนั้น
จำได้ไหมครับจำได้ไหมนี่เงิน 2,000 บาทนะนายจริน
พี่บินให้เงินนะคะตา 2,000ถือไว้นะ
ไว้นะตานะ นะครับ
ไม่ไก่พูดเนี่ย
ไม่สูง
ไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หายแล้ว
ไม่หาย
ไว้นะลุงนะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลุงไม่ให้ ลุงอย่าหลับเดี๋ยวผมมา
มาคนเดียว
มา เยอะคน
มากับใคร
นะลุงนะลุงนอนต่อต่อ
มีให้เพิ่มให้
อันนี้ลุงฮะ
ครับตอนนี้เรา ตระเวนเยี่ยมนะครับศูนย์พักพิงที่ ราชภัฏตรงไข่เจียวไข่เจียว ไม่มีแต่ไข่เจียวเจ้าก็ไข่แซ่บ ศูนย์พักพิงนะครับมหาราชภัฏสงขลามหาลัยราชภัฏสงขลาเมื่อสักครู่เราไปที่ มหาลัยสง ทักษิณนะครับมหาลัยทักษิณ นี้เดินมานี่ก่อนนะครับเรามาเยี่ยมกลุ่มเปราะบางนะครับเราให้สองให้พึงให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเพราะว่ามันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วที่ต้อง เจ็บป่วยแล้วก็อ่อนแอนะครับเขาจึงเรียกกลุ่มเปราะบางต้องดูแลพวกเขาก่อนก็เหมือนเด็กอ่อนแล้วครับบ้านไหนมีเด็กอ่อนทำไมถึงเราต้องไปก่อน นะครับเพราะว่าเขากำลังจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ ในวันหน้านะครับแล้วก็มาคอยช่วยเหลือคนหรือเป็นบุคลากรที่เราเลยต้องไป ทุกครั้งนะครับและส่วน ผู้สูงอายุก็จะเป็น กลุ่มเปราะบางต้นๆที่เราจะไปเหมือนกันนะครับเนี่ย บั้นปลายชีวิตแล้วนะครับเนี่ยช่วงบั้นปลายชีวิตแล้ว
กับบ้านพัก
เขาไม่
ทำไม
ขาปูน
เขาไม่วิ่งกันสิ
ล้มผ่าเขา
มีมุมแสงไม่ดี
อายุเท่าไหร่วะ 78แล้วยาย เท่ากัน แสดงว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน แสดงว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มาชอบกันแล้วก็จีบกัน
เรียนห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันนั่นไง โอ้โหอยู่กันมาตั้งกี่ปีเนี่ย ตั้งแต่ปอะไรฮะตั้งแต่
ตั้งแต่ม.6 ม.3
ม.3 โอ้โหอยู่นี่เนี่ยน่าจะประมาณสัก50
เกิน
แล้วลูกไปไหนยายตายาย อยู่โรงเรียน
ลูกไปล้างบ้านให้อยู่วันนี้
เริ่มเข้าไปล้างบ้านนะ
นี่นอนกี่วันแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้คือไม่ได้ เป็นนายกเลยถูกว่านะครับเป็นคนธรรมดาดีกว่าทำอะไรก็ได้
ไม่ใช่ ตานอนที่นี่กี่วัน ผมมาแล้วตั้งแต่วันแรกๆ
เป็นนายกจะไปช่วยใครก็ต้องใช้ปากนะครับเป็นนายกช่วยใครไม่ได้ต้องใช้ปาก
เพิ่งมา
ไม่ถึง
ก็สงขลาทยอยน้ำทยอยขึ้น
หลับไหมนอนที่นี่หลับไหมหลับสบายไหม
ไม่ถึง ร้อน ชนเปิดชนกัน
อ๋อใช่เพราะนอนอย่างนี้นะเสียงนี้มันก็ มันธรรมดามันไม่เหมือนบ้านเราอะนะ
ใกล้ห้องน้ำพอดี
นะครับการที่จะให้พี่ท็อปเป็นนายกมันทำอะไรไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวผมว่าไม่เกินอีกสัก โอ้โหน่าจะหลายอาทิตย์กว่าจะสั้น
ฟังพ่อก่อน
ฟางมาอะไรเสร็จนี่หลายวัน
รอน้ำไหลทุกวัน
ก็ น้ำลงไปอยู่ที่นี่ไปก่อนเนาะ
ไหลมาเป็นอาทิตย์
เพราะอย่างน้อยเราก็
น้ำมันกวน
มีคนดูแลรักษามีท่าน พี่ๆพมเขาดูแล นะเจ็บป่วยได้อะไรก็ทางนี้เขาก็ดูแลเอายาอะไรมาให้ ครับจำหน้าได้ดี ครับผมขอบคุณครับจำหน้าได้ดี
ท้องเสียก็ให้หมอมาดู
อ๋อท้องเสีย โอเคทางผมก็มาจากพื้นที่ร่วมกตัญญูนะครับ
เพิ่มอีกเหรอ ดูไลฟ์สดเลย
มาจากกรุงเทพมาจากวันแรกๆเหมือนกันมาแต่วันที่21แล้วครับก็
ขอบคุณพี่สังสมนะครับพี่สังสมนะครับ
มาให้กำลังใจ
แสงสมไม่ใช่สายสมนะ
อ๋อ
โอ้ยพี่สายสมเลย
เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสองท่านเลย
ดีๆนะสายสมพี่สายสม
ผมมีปัจจัยไว้ให้สำหรับไว้กลับบ้าน
แต่น่าจะเป็นแสงสม
เผื่อที่
น่าจะพี่ท็อปพูดอะ
คุณตาคุณยายจะ
ก็คือเขาพูดไปแล้วคุณแสงสม
ไปใช้จ่าย
พี่แสงสม
ที่จะ
สายนั้นสายสมสายสมเมื่อผู้ที่ปัญญาอ่อนไม่ได้สายสม
ตากับยายไปแบ่งกันนะคนละ1,500นะ เอาไว้กับใครดี
เฮ้ย
นี่น่าอยู่กันยาวนาน ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละจริงๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แบ่งกัน
ครับ คนละ1,500นะครับผมขอบคุณครับ
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์มอบให้
ใจครับ
ทางยาย 3,000 บาทนะ
ไปครับไปครับเงิน
นี่ก็ ใครป่วยครับเนี่ย
ยาย
ใช่ค่ะ
คนละ1,500ครับผมตาม
ไม่ทำมา
ให้ยาย 3,000
มาก่อสร้าง
ยายเป็นคน
แล้วก็ขาอ่อนเดินไม่ได้พอเดินแล้ว
กำลัง ของ การดูแลเปราะบางนะเจ้าหน้าที่พม
โอ้
นะ สงขลานะครับ
คุณยาย
ต้องขอบคุณนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย62
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรียกใหม่เปลี่ยนเปลี่ยน
น้องอายุเท่าไหร่แล้วน้อง น้องอายุเท่าไหร่เร็ว ย่า
โอ้ถ่ายรูปกับวินดีวันนี้เจอตัวจริงแล้วเห็น
แล้วคุณตาอายุเท่าไหร่80 84 84
เอาถ่ายของป้าให้มัน
84ไอ้นี่ใครอ่ะ
เอาถ่าย
อันนี้เป็นหลานเหรอ
ไม่คนใกล้บ้าน
อ๋อคนใกล้บ้าน
คนละครัวค่ะ
โอเค
ลูกก็รับอะไรอยู่ทางโน้นลูกใครลูกเรา ลูกคุณลูกตาไปรับทางโน้นอยู่แล้ว
ลูกกับแฟนเขาไป
คุณยายมาเร็วเนาะพี่เขาถ่ายให้
เทคโนโลยีมหาลัย
เรียกยาย
ยายมีความสุขนะ ยายมีความสุข
เรียกยายถามไปถามมาน้องสัก1 ปี
เจอตัวจริงไอ้นี้เลย
แล้วมีลูกไปรับอยู่นู้นป่ะเรา
ไม่มีค่ะ มาคนเดียว
อยู่นี่คนเดียวเลย
ค่ะลูกก็ติดรถติดอยู่ก็ที่หาดใหญ่
เอาไปที่ค่าเอาไว้เก็บไว้
ขอบคุณนะคะเจริญพรนะลูกนะเจริญก้าวหน้า
ลูกนะ ลูกนะ
คุณตามีลูกไปรับอยู่นู้นแล้วนะ
สรุปว่าใครพี่ใครน้อง
ลูกรับครัวเรือน
63
ตาไว้
เขา63
เพราะลูก
ย่าง64พฤษภาเนี่ย64
คุณตาไว้
05
ก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ
เยียวยา
แล้วคุณยายนะ
ไปแล้วยังหล่อเลย
ไม่ใช้เร็ว น้องผู้ไทย ที่ไหน
นครศรีธรรมราช
ทำไมไม่บอกผมไม่ให้ก่อนเลย เป็นเรื่องแบบว่า
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะวันนี้วัน
ที่ประมาณเท่าไหร่
ที่ 29
80 ครอบครัวค่ะ เด็ก41
80แต่เนี่ยเราก็มาเขาเรียกว่าให้รอยยิ้มให้หัวเราะกันนะ เพราะว่าเขาก็เครียดมาหลายวันแล้ว พอเรา มาเครียดด้วยก็เลยไปกันใหญ่
เพราะระบบน้ำประปา
เดี๋ยวพี่พัดเขาส่งหาพี่แล้วใช่ไหมพี่พัด
ฮะ
เขาพี่พัด
ยังไม่ได้อ่านเพจยังไม่ได้อะไรเลย
เขาบอกว่าเขาโอนมา1,000 กว่าเหรียญประมาณ50,000ครับเขาส่งชื่อผมให้ผมเข้าไปรับที่ธนาคาร
อ้าว
ครับเพราะว่าเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเขาให้เราเอาเขาส่งสลิปมาแล้วให้ผมไปรับที่ธนาคาร เฮ้ยอาจารย์อะไรให้ เปิดยังพูดได้เลย
ขอกราบสวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ขอแสดงความ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้นะครับมันเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุด ในรอบกี่ร้อยปีก็แล้วแต่นะ ตั้งแต่ทำงานกู้ภัยมาน้ำท่วมท่วมปล่อยมาผมคิดว่าที่หาดใหญ่นะครับเป็นที่ หนักที่สุดนะครับที่หนักที่สุดจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะมีคนแซวผม มีคนแซวผม ไม่คือหมาตัว หมาตัวครับ น้องกู้ภัยก็คือหมาตัว นะครับทางมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับเราก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกๆคือวันที่ 21นะครับแล้วก็ด้วยความห่วงใยของท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับแล้วก็พวกเราจิตอาสาของมูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็นเขตนพยาบาลนะครับเราก็จะมาช่วยพี่น้องนะครับในการอพยพในการเอาผู้ป่วยนะครับออกจากบ้านนะครับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ช่วยเท่าที่เราจะทำได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราตระหนักก็คือว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ออกมาแล้วจะปลอดภัยแค่ไหนนะครับเราไม่รู้ว่ากระแสน้ำเนี่ยมันแรงมากยังไงถ้าทุกคนได้เห็นข่าวเห็นภาพก็จะรู้ว่าน้ำท่วมครั้งนี้มันมากจริงๆมีเรือของกู้ภัยนะครับที่ล่มและมีผู้เสียชีวิตมีกู้ภัยที่ขับเจ็ตสกีแล้วไปคว่ำนะครับแล้วก็มันมีเรื่องดราม่าทั้งโดนข่มขู่ครับโดนยิงโดนด่าโดนว่าสารพัดนะครับแต่เราก็ไม่สนใจนะครับเราก็ทำเพื่อประชาชนนะครับอันนั้นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่ที่พี่น้องประชาชนนะครับที่เรา
สัญญาณเป็นอย่างไรครับสัญญาณเป็นไง สัญญาณเป็นไงเช็คสัญญาณผมด้วยนะครับอันไหนก็ถูกบอกหน่อย
แคร์และพวกเรา ขอเป็นกำลังใจขอเข้าช่วยเหลือ
พี่จบแค่นี้แล้วไปนู่น
นะครับ วันนี้นะครับผมเข้าใจว่า
ไปที่หนึ่ง ไปของพี่นง
ทั้งร่างกายและจิตใจก็
สนามบอลสนามบอลสนามบอล
ที่ใหญ่ผมจัดไว้พรุ่งนี้
ชำรุดพอสมควร
ครับ
นะครับ
จัดไว้หมดแล้ว
ใจ
ได้ครับ
บางบ้านนะครับแทบจะหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวครับของที่มีค่าของใช้อะไรต่างๆบ้านใครที่มีรถยนต์มอเตอร์ไซค์ นะครับช้ำใจนะครับว่า เราจะเอาที่ไหนใช้นะครับเราจะทำยังไง
มราชภัฏครับมราชภัฏสงขลา
นะครับแต่ถ้าเรามีประกันครับ มีการ
นะ
โดย
ก็เป็น
ทุกๆปีเนี่ยน้องๆเทคนิค
พี่น้องที่ ประสบภัย
นะครับ ที่เกี่ยวกับการ
ก็ อยู่
พวกที่ทำเกี่ยวกับพวกช่างยนต์นะครับเขาก็จะมีจิตอาสา
เรียกว่าเป็น ซึ่ง อาจารย์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะก็
ในการตระเวนไปตามบ้านต่างๆและซ่อมทุกปี
มอบความช่วยเหลือเบื้องต้น
นะครับมีฮะทุกๆปีรับรองเชื่อได้ว่าณตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ต้องรออีกสัก 3-4 วันนะครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่แต่ไม่ได้เข้าที่ว่าเราจะกลับไปอยู่บ้านได้ผมเชื่อว่ายังไงก็ยังกลับไปไม่ได้ แต่กลับไปเพื่อดูว่าอะไรที่มันเสียหายน้อยที่สุดแล้วสามารถใช้ได้ก็แยกออกมาอะไรที่มันเสียหายหนักทำอะไรไม่ได้ก็พยายามออกจากบ้านไปนะครับเอาออกจากบ้านไปกองไว้หน้าบ้านจะมีเทศบาลนะครับก็จะมีรถเก็บขยะอะไรก็แล้วแต่แต่ วันที่ทำความสะอาดเขาก็จะบอกเลยว่าวันไหนวันไหนจะมี เทศบาลนะครับเอารถน้ำนะครับเอา ไม้กวาดนะครับเอาแป๊บยกอะไรก็แล้วแต่จะไปช่วยเรานะครับเราลองเขาไม่ได้ปล่อยให้เราเดียวดายอย่างผมมันเป็นกตัญญูบอกแล้วว่าผมจะมาอีกทีเดี๋ยวผมจะกลับไปตรงวันที่2นะครับ วันที่2เราจะกลับไปแล้วจะมาอีกทีวันที่ประมาณ 7 8 9 เราก็จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมที่เราจะเข้ามานะครับก็ประมาณสัก50-60 ชีวิตก็จะมีเครื่อง ฉีดน้ำ แรงดันสูงนะครับมาฉีดให้กับ ท่านในบ้านนะครับเพื่อจะได้ทุกท่านจะได้ save เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับถ้า ผมโชคดี มีผู้ที่ จิตใจดี นะครับอยากจะบริจาคเงินให้ผมสักก้อนหนึ่ง ซึ่งผมสามารถที่จะซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส2หัวกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวที่นอน หมอน ที่ผมทำมาแล้วที่อุตรดิตถ์ นะครับ ผมทำมาแล้วนะประมาณ1,000 กว่าครัวเรือน นะครับถ้ามี บุคคลใดก็แล้วแต่ที่จะให้ผม ไปรับปัจจัยหรือรับเงินเพื่อไปซื้อสิ่งของพวกนี้ผมยินดีที่จะไป
อันนี้ดีกว่า
แล้วก็จะซื้อมาให้กับทุกท่านนะครับ
อันนี้
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าได้จริงๆแล้วผมจะเข้ามาวันไหน
ตัวนี้มันตัวล่าสุด 25
ล้างบ้านรอเลยนะครับล้างให้สะอาดรอสิ่งพวกนี้ได้เลยนะครับ
25 25 FE เป็นตัว เราลงมาจากตัว
แล้วทุกคนก็จะได้ประหยัด
Ultra ตัวแล้ว
นะครับประหยัดในการที่จะซื้อของพวกนี้เข้าบ้านแต่วันนี้ที่เรามานะครับท่านประธานบอกเราว่าก็เยียวยาเบื้องต้นจริงๆแล้วเราก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งแต่ที่นี่บอกว่าโอเคข้าวสารอาหารแห้งนี่น่าจะเยอะและพอวันนี้ก็เลยเอาปัจจัยนะครับมาให้แต่ละครอบครัวเผื่อว่า
มันมีหมดอ่ะ